Radio contact with the outside.
เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยวันนี้อยู่กับผม BLACKLiST กันอีกเช่นเคยนะแล้วเราก็อยู่กันในเกม douluo dalu สัพยุทธวิทยาจารย์โดยวันนี้ผมจะมาแชร์ trick เล็กๆน้อยๆวิธีการฟาร์มกระดูกวิญญาณ SSR หรือว่า SR หมื่นปีอะไรต่างๆเนี่ยทุกคนสามารถหาได้โดยการใช้ trick แบบนี้นะครับผมแต่ขอเตือนไว้ก่อนสำหรับคนที่มีเวลาว่างเท่านั้นนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะ drop แล้วก็บางครั้งมันอาจจะไม่ drop ดังนั้นทุกคนก็เตรียมใจไว้เลยแต่ถ้าถามว่าผม drop บ้างไหมผมก็ drop ประมาณ SR นะครับผมในระดับหมื่นปี1ดาวอะไรประมาณนี้มันก็ออกอยู่แหละแต่ว่ามันอาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับผมตีสัตว์วิญญาณสัก 2-3 ตัวมันถึงจะ drop ดังนั้นทุกคนก็สามารถใช้ trick นี้ได้แต่ก่อนอื่นเลยผมก็ขอพูดถึงสปอนเซอร์ผมก่อนละกันสำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมราคาถูกผมขอแนะนำร้าน PowerPay นะเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% ผมใช้บริการมาอย่างยาวนานแล้วในเกม douluo dalu นี้ผมก็ใช้บริการทุกคนอาจจะเห็นแพ็คที่ผมขึ้นไว้ให้แล้วเห็นไหมว่ามันถูกกว่าการเติมเองอย่างแน่นอนทุกคนก็สามารถไปใช้บริการได้แต่สำหรับใครที่ใช้บริการแล้วนะครับผมในหน้าเลือกซื้อสินค้าอย่าลืมกดเลือกสนับสนุนเป็นช่อง BLACKLiST S1 กันด้วยนะทุกคนแล้วก็ไปทำการจ่ายเงินสั่งซื้อของได้เลยก็อย่าลืมไปใช้บริการกันได้นะมาเดี๋ยวเรากลับเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าโดยวิธีการฟาร์มกระดูกวิญญาณเนี่ยทุกมันก็จะอยู่ในอีเวนต์นะก็คืออีเวนต์เซียงๆตรงนี้ทุกคนก็สามารถมาหาได้อ่ะกดเข้าไปเลยพอกดเข้ามาแล้วคุณก็จะเห็นอีเวนต์ต่างๆให้ทุกคนมาดูที่อีเวนต์ตรงนี้ครับผมโลกประกาศจับโดยโลกประกาศจับเนี้ยจะเกิดขึ้นในวันจันทร์วันพุธวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์นะก็กดเข้าไปเลยพอมันเข้ามาหน้านี้ทุกคนก็สามารถเข้าได้เลยนะเป็นหน้าที่ทุกคนคุ้นเคยคงไม่ต้องอธิบายเนาะก็กดเข้าไปเลยผมขอจะเอาเป็น2-4ก็แล้วกันพอเข้ามาแล้วระหว่างรอที่สัตว์วิญญาณฟื้นคืนชีพผมขออธิบายก่อนตอนนี้ผมใช้สิทธิ์ประกาศจับไปแล้วครบ3ครั้งเรียบร้อยแล้วนะบางคนก็อาจจะรู้แล้วว่าใช้ครบ3ครั้งเนี่ยมันครั้งต่อไปหลังจากที่ครั้งที่3เนี่ยสามารถหากระดูกได้แต่ว่ากระดูกวิญญาณอาจจะ drop ไม่ค่อยดีอาจจะ drop แบบของกากๆหลายๆคนก็ไม่อยากจะฟาร์มกันใช่ไหมล่ะแต่บางคนก็อาจจะไม่รู้เลยว่าไอใช้สิทธิ์3ครั้งไปแล้วสามารถตีได้ต่ออีกเพื่อหากระดูกวิญญาณ เดี๋ยวผมจะอธิบายเดี๋ยวรอให้สัตว์วิญญาณเกิดก่อนตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาตีสัตว์วิญญาณเรียบร้อยแล้วตอนนี้สิทธิ์ประกาศจับนะครับผมสิทธิ์ประกาศจับคืออะไรสิทธิ์ประกาศจับก็คือคุณต้องติดอันดับนะครับผมอันดับที่1คุณจะได้กล่องวิญญาณเนี่ยกล่องกระดูกวิญญาณประมาณ8อันดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นการสุ่มว่าคุณจะได้ SSR หรือว่าจะได้ SR หรือไม่นะครับผมเป็นกระดูกวิญญาณแล้วก็ได้ชิ้นส่วนกระดูกวิญญาณเอาไปอัพด้วยเห็นไหมเอ้ยไม่ได้เอาไปอัพเอาไปสะสมแล้วก็สามารถแลกเป็นระดับ SSR ได้เห็นไหมอันดับ2ก็จะเป็นประมาณนี้ได้6กล่องอันดับ3ก็จะได้6กล่องอันดับ4ถึง6ได้4กล่องอันดับ7ถึง12ได้2กล่องแล้วก็หลังจากที่สิทธิประกาศจับคุณหมดเนี่ยคุณสามารถเข้ามาร่วมสนุกได้เห็นไหมอย่างที่ผมทำอยู่ในตอนนี้ damage อยู่ที่22ล้าน26ล้านแล้วเห็นไหมว่าผมไม่ติดอันดับเลยผมใช้สิทธิ์ครบไปเรียบร้อยแล้วผมก็จะได้สิทธิ์ตรงนี้ครับผมก็คือรางวัลการร่วมสนุกผมก็จะได้แค่1กล่องเท่านั้นแล้วก็ไอ้ที่อัพกระดูกวิญญาณแบบนี้โง่ๆอันหนึ่ง อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะ ดังนั้นถึงแม้มันจะได้น้อย แต่ว่ามันก็มีโอกาสออกกระดูกวิญญาณ SSR หลายๆคนในกิลด์ผมเนี่ยก็ได้กระดูกวิญญาณ SSR จากตรงนี้ไปแล้ว บางคนก็ได้เป็น SSR บ้างล่ะ บางคนก็ได้เป็น SR หมื่นปีบ้าง ดังนั้นเนี่ยทุกคนถ้าเกิดว่าใครมีเวลาพอมีเวลาว่างสามารถมาตีได้เรื่อยๆนะครับผมสัตว์วิญญาณเกิดก็มาตีสัตว์วิญญาณเกิดก็มาตีก็เราจะได้ของรางวัลการร่วมสนุกตรงนี้ เห็นไหมว่าถึงแม้ว่าสิทธิ์คุณจะหมดแล้วคุณก็สามารถมาร่วมสนุกเพื่อเอากระดูกวิญญาณได้ ถึงแม้มันจะของมันจะได้น้อยนะครับผมแต่มันก็มีโอกาส drop ของดี หรือไม่ก็เอาไปอัพพลังวิญญาณให้มันเพิ่มขึ้นนะ อะไรประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยผมรอให้มันตีจนเสร็จก่อนตอนนี้ผมก็ตีสัตว์วิญญาณเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมว่าผมมีโอกาส drop ของนะครับผมบางคนก็อาจจะ drop ได้ของดีได้กระดูก SSR บางคนก็ drop ได้ของSR หมื่นปีอะไรประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่มีเวลาว่างผมอยากให้ทุกคนมาเล่นอีเวนต์ตรงนี้นะอีเวนต์ตรงนี้เนี่ยมันเปิดตั้งแต่เช้ายันแบบเที่ยงคืนหรือเปล่าใช่ปะจำไม่ได้นะครับผมคุณก็สามารถมาตีแล้วก็ฟาร์มกระดูกวิญญาณจากตรงนี้ได้เห็นไหมว่าผมได้มาเยอะเลยอ่ะเปิดให้ดูและนี่ก็คือกระดูกวิญญาณที่ผมได้มาจากการที่ผมใช้สิทธิ์หมดแล้วแต่ผมเล่นเพื่อร่วมสนุกนะ อันนี้จะเป็น 1 2 3อ่ะ drop สีม่วงมาประมาณ 3 อันนะครับผมหลังจากที่ผมใช้เวลาฟาร์มประมาณ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนั่นแหละก็ตีไปเรื่อยๆนะครับผมสัตว์วิญญาณตัวไหนเกิดก็ตีตัวนั้นไอ้ส่วน 3 ตัวนี้ไม่ใช่นะ 3 ตัวนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ย่อยเลย <laughs> ผมได้มาตั้งแต่เช้าแล้วก็คือสิทธิ์ประกาศจับนั่นแหละแต่พวกนี้ไม่ใช่สิทธิ์ประกาศจับนะ ก็ได้มาจากอีเวนต์ตรงนี้แหละที่ผมไปใช้สิทธิ์ในการท้าทาย drop 1กล่อง ถึงแม้มันจะ drop 1กล่องมันก็มีโอกาสได้กระดูกวิญญาณ SSR แล้วก็กระดูกวิญญาณ SR หมื่นปี ดังนั้นใครมีเวลาว่างก็ไปฟาร์มได้นะครับผมในส่วนของตรงนี้ใช่หมดเลยนะไอ้พวกที่มัน drop ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ และนี่ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆสำหรับใครที่ต้องการจะเพิ่มพลังวิญญาณโดยการหากระดูกวิญญาณก็สามารถไปหาจากวิธีตรงนี้ได้สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน goodbye นะครับท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูออกไปพี่น้อง You say you're on my way but fuck you bitch ว่ากูไม่ฟังกูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง